เชียงรายนะคะผู้บริหารและนักกีฬา Performance เชียร์จาก เดอะคิด เชียงรายค่ะเข้ารับโอวาทจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจก่อนเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเชียร์นะคะเป็นกีฬาเชียร์ชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้พบปะนักกีฬา Performance จากเชียร์ Performance เชียร์นะคะจาก เดอะคิด เชียงรายค่ะเพื่อจะเป็นขวัญและก็กำลังใจให้กับตัวแทนนักกีฬาจังหวัดเชียงรายในการเข้าร่วมการแข่งขันในรายการแข่งขันกีฬาเชียร์ชิงแชมป์ประเทศไทยในเดือนตุลาคมนี้ค่ะสืบเนื่องมาจากการแข่งขันกีฬาเชียร์ชิงแชมป์ภาคเหนือครั้งที่สองนะคะที่จัดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งจัดโดยสมาคมกีฬาเชียร์แห่งประเทศไทยองค์กรกีฬาเชียร์ลีดดิ้ง Performance เชียร์ภายใต้การรับรองของโอลิมปิกรวมถึงการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะนักกีฬากลุ่มนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมร่วมการแข่งขันด้วยนะคะแล้วก็ชิงเหรียญรางวัลได้ถึงเจ็ดรายการสามเหรียญทองสองเหรียญเงินและสองเหรียญทองแดงค่ะก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเชียงรายเป็นอย่างมากค่ะ
โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายครับได้ให้โอวาทให้กำลังใจแก่เยาวชนพร้อมมอบของที่ระลึกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับซึ่งหลังจากนี้นักกีฬาเพอร์ฟอร์แมนซ์เชียร์จากเดอะคิดเชียงรายจะเตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยต่อไปครับ
ค่ะส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะในการ